ตอนนี้ไปพบกับช่วงศูนย์ข้อมูลสุขภาพเพศชายกันก่อนครับ ช่วงศูนย์ข้อมูลสุขภาพเพศชาย
สำหรับวันนี้ที่ปรึกษาศูนย์ข้อมูลสุขภาพเพศชาย คุณหมอกฤษดารัตนโอฬารจะมาเล่าประสบการณ์ที่ให้คำปรึกษาและรักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศกันครับ
เคยเจอฮะภรรยามากระซิบกระซาบบอกว่าสามีเขามีปัญหาแต่บอกว่าผมก็บอกเขาไปว่าต้องเอาสามีเขามาคุยแล้วครับถ้าสามีเขาไม่รักษาก็จนปัญญานะครับจะอยู่ดีๆภรรยาจะมาขอยาไปให้สามีอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องแพทย์ที่ดีจะทำนะครับจะอยู่ดีๆจะเอายาบอกเอาเนี่ยยาไปให้สามีคุณกินอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเพราะอย่างที่เราทราบปัญหา ED นี่มันเป็นโรคทางกายซะเยอะนะครับบางทีสามีเขาอาจจะมีโรคทางกายที่รุนแรงหลายแรงหลายอย่างซุกซ่อนอยู่ถ้าไม่ได้ตรวจรักษาให้ถูกต้องนะครับเอายาไปกินก็ นอกจากอาจจะไม่ได้ผลน่าจะมีอันตรายด้วยซ้ำไปแล้วโรคที่เขาเป็นอยู่ไม่ได้รับการตรวจรักษาที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็บอกไม่อายทำไมล่ะขนาดนะคุณก็ไปกระซิบสามีซะบอกว่ามาคุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอยินดีจะรักษาให้พามาตรวจซะมันมีอาจจะมีโรคอะไรอยู่การรักษา ED ที่จะได้ดีที่สุดก็คือทั้งคู่ทั้งตัวสามีภรรยาหรือกับคู่ของเขานะครับมาพบแพทย์ด้วยกันนะครับ ในขณะนี้นะครับ มันมียารักษา ED นะฮะอยู่หลายประเภทนะครับทั้งยากินยาฉีดยาสอดยาอมใต้ลิ้นอะไรอย่างนี้เนี่ยอย่างที่ทราบนะครับ มันก็ ประสิทธิผลจากการรักษาก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ชนิดและแต่ประเภทนะครับและความชอบความนิยมของคนไข้ก็แตกต่างกันไป สำหรับยากินเนี่ยนะครับเราก็มียาขณะนี้ก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่ออกจำหน่ายได้หลายปีนะครับทุกคนคงรู้จักกันดีนะครับแล้วก็ใน ปลายปีนี้หรือปีหน้าก็จะมียาตัวใหม่เข้ามานะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นโอกาสอันดีสำหรับคนไข้นะครับเพราะว่าตัวเองจะได้มีตัวเลือกนะครับคนไข้จะได้มีตัวเลือกเหมือนอย่างเราเป็นโรคความดันเราเป็นโรคเบาหวานก็มียาตัวโน้นตัวนี้นะครับก็บางครั้งบางคราวการใช้ยาตัวหนึ่งอาจจะไม่ได้ผลมาลองอีกตัวหนึ่งอาจจะได้ผลดีขึ้นอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับคนไข้เองนะครับแต่อาจจะกล่าวได้ว่าขณะนี้นะฮะในปัจจุบันยาที่จะออกใหม่อีก2ตัวที่จะออกมาในวางในท้องตลาดก็ยังเป็นยากลุ่มเดียวกับยาตัวเก่าอยู่นะครับก็คือในส่วนประกอบในสารเคมีอะไรก็ใกล้เคียงกันนะฮะคุณสมบัติทางเคมีก็ใกล้เคียงกันนะครับก็อาจจะมีแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งยังไงก็แล้วแต่นะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าคนไข้เขามีสิทธิ์เลือกกันนะครับเขาอยากจะตัวนี้ไม่ค่อยได้ผลอยากจะลองตัวนี้อะไรเราก็หน้าที่ของแพทย์นะครับเราก็สามารถจะสั่งให้ได้ตามที่คนไข้พึงพอใจนะครับผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนไข้ได้ซ้ำไปนะครับแต่ในอนาคตนะครับถ้าเรามียากลุ่มอื่นนะครับที่ไม่ใช่ไอ้ตัวที่ออกมานี่มันกลุ่มเดียวกันนะครับในอนาคตอาจจะมีกลุ่มอื่นออกไปอีกหลากหลายขึ้นผลประโยชน์ก็ย่อมตกกับคนไข้มากยิ่งขึ้นครับ